ครับ สวัสดีครับนะครับ พี่น้อง เครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ช่วงเย็นๆเหมือนตามเคยนะครับ นะครับ ก็มา พบกับการไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำตู้ลำโพงนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนจะเข้านอนนะครับ เดี๋ยวรอพี่ๆน้องๆเราเข้ามาก่อนนะครับ จะไลฟ์ไม่นานนะครับวันนี้นะ เผื่อมีท่านอื่นสนใจก็จะนะครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีช่วงเย็นๆนะครับ นะครับ สวัสดีช่วงเย็นๆนะครับ ของวันเสาร์นะครับค่ำคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ครับผม เข้ามาแล้วกล่าวทักทายสวัสดีกันได้ครับนะครับ ยุ่งๆเลยครับช่วงนี้ทั้งทำร้านใหม่ ทั้งไปรับสินค้ายังไม่ไป เอาก็เยอะนะครับ ที่จ่ายเงินไว้แล้วก็เยอะนะครับ ยุ่งมากๆเลยพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ นะครับ เดี๋ยวมีสินค้าอะไรเดี๋ยวผมอัปเดต กลางทางนะครับ เป็นตู้เบส เทอร์โบเบาไก่นะครับ ขอบเหล็ก สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยวรอพี่ๆน้องๆเราเข้ามาก่อนนะครับ มีตู้ลำโพงนะครับ ไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ตอนนี้ ทั้งไป demo นะครับ ทั้งไป demo เครื่องเสียงนะครับ ทั้ง ไปเอาสินค้าทั้งไปโรงเรียนนะครับวันปกติก็ไปโรงเรียนนะครับ ช่วงเย็นก็ รับสินค้านะครับ ที่ราคาไปกันได้ไปต่อได้นะครับ ก็มีสินค้ามานำเสนอนะครับ ไม่เยอะนะครับ แต่หลายรายการ นะครับ ราคาถูกๆก่อนที่จะย้ายไปที่ร้านใหม่เนาะนะครับ ทั้งทำร้านใหม่นะครับ ตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ พี่น้องเราเดินชมสินค้าให้ ขายเล็กๆทำนกน้อยรังแต่พอตัว นะ ส่วนตู้เบสต่างๆก็จะเอาไว้ที่ ร้านเดิมก่อนนะครับตู้เบสต่างๆก็จะไว้ที่ร้านเดิมก่อนนะครับ ก็จะไปเป็นบางส่วนนะครับ ทั้งตู้เบสมือหนึ่งมือสองนะครับอ่ะวันนี้ สวัสดีทั้งสามท่านครับนะครับช่วงเย็นนะครับ อยู่แถวไหนกันเนาะพี่นะครับ ช่วงเย็นนะครับ ครับ ครับ นะครับอ่ะดูสินค้าชิ้นแรกนะครับ ตัวนี้เป็นตู้อ่า เอ็ม พี Power Audio System นะครับตะแกรงปั๊มนะครับเป็นปากโหลดไม้นะครับตัวนี้นะครับของสูตรของอาจารย์จอมเลยนะครับเป็นปากโหลดไม้มีทั้งหมด สิบสอง ใบนะครับมีทั้งหมด สิบสอง ใบนะครับเป็นตู้ Amazon นะครับของ เอ็ม พี Power ของอาจารย์จอมนะครับของบ้านไผ่ ก็จะมีขอบเหล็กไม้สภาพสวยนะครับมีหูจับเหล็กทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้ก็คือชื่อแบรนด์นะครับ นะครับแบรนด์นี้เลยของ เอ็ม พี Power Audio System ของอาจารย์นะครับ มีชุดแขวนให้นะครับชุดแขวนเป็นสลักลูกปืนสลักเหล็กแบบนี้นะครับ พร้อมเหล็ก สวมเสียบนะครับ ตอนนี้มี อ่ามันเป็นแค่ถลอกตามขอบเหล็กเฉยๆนะครับ อ่าตอนนี้ก็ขายใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นปากโหลดเนาะเดี๋ยวรอพี่น้องเราเข้ามาชมก่อน เดี๋ยวจะพาเดินเดินชมก่อนเดี๋ยว ค่อยลงรายละเอียด นะครับ ก็มีทั้งอะไรบ้างมี mix เนาะพร้อมกล่อง mix ราคาถูกๆนะครับเป็น เดี๋ยวผมมาจัดราคาเสียดให้นะครับ ก็มีตู้เบส ตู้เบสสิบห้านิ้วพร้อมดอก โครงหล่อคานี้ตัวนี้ นะครับคานี้หกร้อยวัตต์นะครับ ดอกตัวนี้เลยนะครับมีทั้งหมดสี่ดอกนะครับดอกเดิมๆนะครับดอกเดิมๆโครงหล่อนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งราคาสวัสดีครับพี่ตะการศักดิ์นะครับ นะครับสวัสดีครับเมื่อนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะมา มี ตู้เบสมาแนะนำ เล็กๆน้อยๆนะครับ นะครับ ตู้เสียงกลาง เซตนี้ผมก็ ไป demo นะครับเซตของ เอฟ เอ นะครับเดี๋ยวพาเดินชมก่อน ตู้สิบห้านิ้วมือหนึ่งก็มีนะครับทั้ง บี วี ทั้งเทอร์โบตอนนี้น่าจะเหลือ เทอร์โบ ใบเดียวนอกนั้นจะเป็น บี วี ประมาณ ห้าหก ใบ ใบละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับไม้อัดแท้นะครับ บี วี นะครับไม้อัดแท้นะครับ พร้อมตะแกรงฉีกเหล็กนะครับ มีสเปคคอนให้เรียบร้อยนะครับเป็น บี วี สิบห้า นิ้วนะครับไม้อัดแท้ นะครับผม เสียงกลางเซตนี้ก็ยังอยู่นะครับ กำลังทยอยนะครับ ตู้เบส เอฟ เอ ยี่สิบเอ็ด นิ้วไฟเตอร์ นะครับ ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะติดจองนะครับมียี่สิบสี่ใบเหลืออยู่ประมาณ สี่ใบนี่แหละนะครับ ตัวนี้ตู้กำพร้าเหลือใบเดียวสิบนิ้ว ใบละห้าเสียงกลางเซตนี้นะครับของ ทู เค ไม้อัดสวยมีชุดแขวนให้สองชุดตะแกรงปั๊มนะครับ ด้านในก็ใส่แหลมได้ สี่สี่คอมห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ แปลงใส่ต้องแปดได้นะครับสิบสองนิ้วเป็นปากโหลดไม้ประมาณ เป็นปากโหลดนะครับเป็นปากโหลดเป็นสูตรของ ทู เค สารคามครับขอบเหล็กทั้งใบพวงนี้นะครับขายเพียง พวงละ หกพัน บาทนะครับพวงนี้นะครับสี่ใบพร้อมชุดแขนให้สองชุดนะครับ หกพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็มีตู้เบส บี วี ตะแกรงปั๊มนะครับขอบเหล็ก ตู้เดิมๆเหลือไม่เยอะอันนี้ก็เหลือไม่เยอะครับ ช่วงใกล้ออกพรรษาแล้วลูกค้าหาเยอะเลยเป็นตะแกรงปั๊มขอบเหล็ก นะครับ ขนาด สูงแปดสิบห้ากว้างหกสิบลึกแปดสิบนะครับตัวนี้ครับสูงแปดสิบห้า กว้างหกสิบลึกแปดสิบนะครับ เหลือไม่เยอะ ใครสนใจใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเป็นรุ่นฝาหลังนะครับ ฝาหลัง สวยเลยนะครับ สวยๆนะครับพาเดินดู อันนี้ก็เป็น บี วี นะครับ บี วี ขอบเหล็ก รุ่นฝาหลังนะครับขอบเหล็กตะแกรงหกเหลี่ยมสวยๆเลยนะครับไม้ไม่มีแตกไม่มีผุ นะครับสภาพสวยขอบเหล็กนะครับ ขนาดความกว้างห้าสิบหก กว้างห้าสิบหกสูงแปดสิบลึกแปดสิบนะครับ ตัวนี้ผมขายเพียงใบละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับมีสองใบนะครับใบละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผม ราคานี้ก็รับเองนะครับผมนะครับราคานี้รับเองนะครับ ต่อมา เป็นตู้ ผีกระแทกหลังผีเสื้อนะครับของช่างน็อตมหาสารคามตู้ตัวนี้สภาพสวยมากนะครับกว้างร้อย กว้างร้อยไหมตัวนี้จะไม่ผิดน่าจะร้อยนะ โอ้มันลบละ กว้างร้อยเซนนี่แหละครับนะครับกว้างร้อยเซนสูงประมาณหกสิบ ประมาณห้าสิบกว่าลึกประมาณแปดลึกแปดสิบนะครับลึกแปดสิบมาตรฐาน ลึกข้างในแปดสิบนะครับ ความกว้างเนี่ยร้อยเซนประมาณนี้แหละนะครับเหลือสี่ใบนะครับใบละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับสภาพสวยเหมือนได้มือหนึ่งเลยนะครับสภาพไม้นะครับเดี๋ยวผมไปพาไปดูฝาหลัง มีขอบเหล็กนะครับ นี่สเปคคอนฝาหลัง สวยๆนะครับ ฝาหน้าใส่ดอกด้านหน้านะครับใครสนใจที่เป็นแบบอ่าแบบเบส ลอยข้ามหมู่บ้านเลยนะครับตัวนี้นะครับเบสลึกๆลอยไกลๆนะครับตรงตัวนี้นะครับฟังนุ่มฟังสบายงานรับงานตามหมู่บ้าน เหมาะมากนะครับตัวนี้นะครับนะครับใบละพันแปดร้อยนะครับมีแค่สี่ใบเหลือแค่สี่ใบ ด้านหน้ารอยยิงน็อตก็แค่ครั้งเดียวนะครับนี่ดูนะครับ ยิงน็อตแค่ครั้งเดียวนะครับสภาพสวย ทั้งสี่ใบเลยนะครับ นี่ก็ ภาคอีสานก็ส่งได้นะครับแต่ ภาคอื่นๆก็คิดราคาตามจริงเนาะนะครับราคาค่าส่งก็จะแพงนิดนึงนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมพาไปเริ่มต้นมีเทอร์โบเหลือหนึ่งใบนะครับเนี่ยตะแกรงปั๊ม ขอบเหล็กสภาพสวยอยู่นะครับ ใครที่เอาไปฟังหนึ่งคูณหนึ่งนะครับอยากได้หนึ่งคูณหนึ่งตัวนี้ผมขายใบละพันสี่นะครับสภาพไม้สวยมากแท้ตาภูเขาด้วยนะครับฝาหลังนะครับเทอร์โบนะครับเหลือใบเดียวใบเศษนะครับใบละพันสี่นะครับใครสนใจก็ติดต่อมาเดี๋ยวผมจะดึงขนาดให้ เอ๊บนี่นะครับ แค่ฝุ่นเกาะเฉยๆนะครับนะครับตัวนี้ก็กำลังเก็บกว้างหกสิบ ลึกแปดสิบ กว้างหกสิบลึกแปดสิบนะครับสิบแปดนิ้วนะครับตัวนี้ครับ สูงเจ็ดสิบห้า สูงเจ็ดสิบห้า ลึกแปดสิบนะครับ กว้างหกสิบนะครับเหลือใบเดียวใบละพันสี่ใบเดียว เดี๋ยวผมพาไปดูสินค้าด้านหน้านะครับ กำลังทยอยนะครับกำลังทยอยเก็บ บีโบมือหนึ่งก็มีนะครับนะครับใครสนใจ ใบเล็กเสียงดังๆนะครับบีโบเท่านั้นนะครับใบเล็กเสียงดังบีโบเท่านั้นนะครับผม นะครับขนาดมีคนถามผมเยอะอยู่เดี๋ยวผมวัดให้ บีโบขนาด กว้างห้าสิบสอง กว้างห้าสิบสองเซน สูง หกสิบเซน ลึกแปดสิบนะครับ กว้างห้าสิบสองเซนนะครับตู้เบียด เอฟ เอ บี โบ นะครับ มันไม่ไม่โฟกัส นะครับ ใครสนใจนะครับ ของมือหนึ่งก็ใบละ หนึ่งพันสามร้อย อ่าใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับใบละ สามพันห้าร้อย บาทมีสเปคคอนมีสายบัตรกีให้เรียบร้อยนะครับ ตู้ตัวนี้ผมเอาไป demo หนึ่งฤดูกาลนะครับใครสนใจสภาพก็ยังสวย นะครับยิง ผมขายใบละ สองพัน เก้าร้อย ตัวนี้ก็เหลือไม่เยอะนะครับอ่ะเอามาตัวนี้ นี่นะครับ อ่ะเริ่มต้นเลยนะครับสวัสดีทั้งยี่สิบห้าท่านนะครับเข้ามาแล้วก็กล่าวทักทายสวัสดีกันได้นะครับผม ไม่ลอยตัวละพันยังอยู่ไหมโอ้หมดแล้วพี่นะครับ ลูกค้ามาเอาหน้าร้านเลยนะครับไม่ลอยตัวละพัน นะครับผมหมดเลยครับ เมื่อก่อนวันก่อนผมไม่ได้ลงคลิปมาสี่ชุดชุดละพันสอง ไปหมดแล้วครับใช้งานปกติทุกชุดเลยนะครับผม อ่ะตัวนี้ เป็นตู้เสียงกลางปากโหลดนะครับตัวนี้เป็นปากโหลดไม้นะครับของช่างจอม เอ็ม พี Power Audio System บ้านไผ่นะครับตัวนี้ สภาพไม้ นี่สภาพไม้ สวยๆเลย สภาพไม้ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับแค่ก็มีสีถลอกตามการใช้งานนะครับตามหูเหล็กขอบเหล็กนะครับมีหูจับเหล็ก นะครับของค่ายนี้นะครับนี่ ของค่ายจานจอมนะครับมีโลโก้ให้ทุกใบตะแกรงปั๊ม นะครับเป็นปากโหลดนะครับเสียงดัง โอ้เสียงดังดีนะครับนี่ผมก็เอามาจากวงดนตรีนะครับเขาเลิกกิจการนะครับ นะครับใครสนใจ ตัวนี้มีทั้งหมดอ่า เป็นตู้สองคูณสองนะครับเป็นขนาดสองคูณสองขนาดสิบสองนิ้ว นะครับใส่แหลม ต้องแปด ตองแปดได้นะครับใส่แหลมคอมสี่สี่คอมห้าศูนย์คอมเจ็ดห้าศูนย์ได้ นะครับ มีทั้งหมด สิบสอง ใบนะครับ ฝั่งนั้นจะเป็น four high four high จะมี สอง ใบขอบเหล็ก นะครับ ตัวนี้จะเป็น mid high นะครับแหลมสองกลางสองนะครับ มีทั้งหมด สิบ ใบนะครับ ตู้แบบนี้มีทั้งหมด สิบ ใบ แล้วก็ four high มีทั้งหมด สอง ใบ ตู้ตัวนี้ผมขายใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตะแกรงปั๊มสวยๆ สภาพสวยๆ ไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะครับ มีชุดแขวนให้ สอง ชุดนะครับ แล้วก็มีสลักให้นะครับ สลักเต็มถังเลยนะครับ ส่วน four high four high มี สองใบผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ four high ขนาดเดียวกันมาจากโรงงานเดียวกันนะครับ นี่สองใบตรงนี้นะครับ จะถ่ายไม่ ไม่ลึกพอนะครับ ใบละ สองพันห้าร้อย นะครับนะครับ สินค้าก็อยู่ อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับอ่ะตอนนี้เป็นตู้เบสเทอร์โบไฟเตอร์ ของ เอฟ เอ นะครับเหลือสี่ใบนะครับ ใครสนใจนะครับ ใครใครสนใจขนาดยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ กว้างหกสิบ ลึก แปดสิบสองนะครับ สูงแปดสิบนะครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้วตะแกรงปั๊มสวยๆนะครับ ใบละ สองพัน บาทนะครับเหลือแค่สี่ใบมืดมากนะครับ นะครับใครสนใจติดต่อไลน์ผมมาเลยเดี๋ยวผมส่งรูปให้ เดี๋ยวผมส่งภาพให้ในไลน์นะครับนะครับสวยๆ นะครับสวยๆอ่ะ ต่อมา เอาลั่น power หน่อย power เอฟ เอ นะครับ power เอฟ เอ เป็นรุ่น สวยมากนะครับเป็นเครื่องปีหกเจ็ดประกันยังเหลือนะครับ ครับเป็นรุ่นสวิตช์ สวิตช์สีแดงแล้วก็สวิตช์สีเขียวนะครับ ใช้งานปกตินะครับ มีตอนนี้เหลืออยู่สองแท่นนะครับ เหลือสองแท่น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รวมส่งนะครับประกันเหลือนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย รวมส่งทั่วประเทศนะครับใครสนใจติดต่อมาเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สี่ สี่ อ่าตู้ตัวนี้เป็นตู้อ่าของบริษัทฮอตล็อกนะครับแต่เปลี่ยนดอก ลูกค้าใส่ดอกตัวนี้อยู่นะครับดอกคานี้ เอ บี หกร้อยสิบห้า นิ้วโครงหล่อหกร้อยวัตต์นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผมขายแต่บอกไว้ก่อนเป็นขนาดสิบห้านิ้วนะครับเป็นสูตรอ่าคล้ายๆ J บินเป็นสูตร J บิน สาม port ลมนะครับสาม port ลมนะครับสูตร J บินทำไมกล้องผมมันมืดจังเลยวันนี้ คือมืดคักแท้ เอา เดี๋ยวมืดไปก่อนนะครับเดี๋ยว ก็เดี๋ยวอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ทักไลน์มาหาผมเหมือนเดิมครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สี่ สี่ นะครับ เป็นไม้ particle นะครับ เป็นไม้อัด particle นะครับ เป็นไม้อัด particle นะครับ มีทั้งหมดหกใบ ตู้เปล่า ตู้เปล่าใครสนใจตู้เปล่าผมขายใบละหกร้อยบาทนะครับ มีสี่ใบ ใบละหกร้อยบาทนะครับ นะครับ มีสี่ใบนะครับ ถ้าพร้อมดอกนะครับ ถ้าพร้อมดอกนะครับ ผมจะขายอีกราคาหนึ่งนะครับ ถ้าพร้อมดอกผมจะขายใบละ สองพัน บาทนะครับ พร้อมดอกนะครับ ใบละ สองพัน บาท พร้อมดอกนะครับ ส่วนแยกดอกนะครับ ดอกละพันสองร้อยนะครับ ดอกละพันสองร้อยนะครับ ใครสนใจติดต่อมาดอกเดิมๆทุกดอกนะครับ นะครับ ดอกเดิมทุกดอกนะครับ รับเองสี่ใบนะครับ รับเองสี่ใบมีก็มีลดให้นะครับ power นะครับ ก็รับเองก็มีลดให้นะครับ ถ้ารับเองนะครับ แท่นละ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้ารวมส่งให้ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท รวมส่งทั่วประเทศนะครับ มีสองแท่นนะครับ สิบแปด ครั้งละสี่ดอกสบายๆนะครับ ยี่สิบเอ็ด ครั้งละ สามถึงสี่ ดอกสบายๆนะครับ เอาต่อมา มิก มิกเซอร์ ไมโครเทค อึ๊บ มีกล่องให้ครบนะครับ สภาพสวย ตัวนี้สภาพสวย ขออนุญาตนะครับ อึ๊บ ลูกค้าซื้อมาใช้งานเดียวนะครับ ครับนี่ ขออนุญาตปิด power นะครับ นี่นะครับ สภาพสวยมีบลูทูธ มี ยู เอส บี เอฟเฟกต์หวานๆ ของไมโครเทคนะครับ ตัวนี้ราคามือหนึ่งก็อยู่ สองพัน กว่าบาท สามพัน สามพัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้ สามพัน กว่าบาท มีบลูทูธให้ด้วยนะครับ เป็นสี่ไมค์นะครับ เอฟเฟกต์สวยๆแบบนี้เลย ผมขายตัวนี้นะครับ ผมขาย พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นะครับ ก็มีลอกนะครับ มีลอก ตัวนี้หนึ่งตัน ตัวนี้ก็หนึ่งตัน ตัวละหนึ่งพันครับ ตัวละหนึ่งพันบาทนะครับ โซ่ยาวหกเมตรนะครับ โซ่ยาวหกเมตรนะครับ กองกันเลย ใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกติ ตัวละหนึ่งพัน โซ่ยาวหกเมตรนะครับ โซ่ยาวหกเมตร ตัวละหนึ่งพันบาทนะครับตู้ สิบห้า นิ้วของใหม่ ใบละ พันเก้าร้อย บาทนะครับ ตะแกรงปั๊ม ฟิลเตอร์ โลโก้ มีเพจด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับ นี่เพจให้แบบนี้นะครับ ใบละพันเก้าสิบห้านิ้วนะครับสิบสองนิ้วใบละพันเจ็ดร้อยนะครับใบละพันเจ็ดร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตู้ที่ผมนำไป demo อยู่นะครับเป็น ของ First Ampo ชัยภูมินะครับสนับสนุน ตัวนี้เป็นสิบสอง combo นะครับตัวนี้เริ่มต้นใบละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับสิบสอง combo นะครับผม นี่นะครับตัวตู้เบียดที่ผมนำไป demo นะครับ ก็วางนะครับน่าจะเป็น งานสุดท้ายวันที่สี่นะครับที่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับฝากงานด้วยนะครับอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับใครสนใจมาร่วมงาน demo เรียนเชิญนะครับนะครับผม สนใจมาร่วมงาน demo เรียนเชิญนะครับพวงนี้ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับยังไม่ใช้งานของมือหนึ่งนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทพวงหนึ่งมีชุดแขวนให้นะครับชุดแขวนครบเลยนะครับของยังไม่ใช้งาน เจ็ดพันห้าร้อย รับเอง เจ็ดพัน นะครับพวงนี้ เจ็ดพัน บาทนะครับรับเอง มาประมาณนี้นะครับผมอัปเดตเล็กๆน้อยๆ เผื่อมีใครสนใจนะครับสินค้าที่อัปเดตลงไปนะครับสินค้าที่อัปเดตลงไปนะครับเดี๋ยว มีอะไรเพิ่มเติมนะครับมีเพิ่มเติมเยอะอยู่นะครับ นะครับมีเพิ่มเติมเยอะนะครับเดี๋ยวจะทยอย ไลฟ์สดให้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยววันนี้ ขอกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ